ผักปั๊บป้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ผักจะมา unbox น้องให้มันเข้าธีมกับที่ผักแต่งตัวมานะคะก็คือแบบ เป็นนักสำรวจแล้วก็ได้แบบเชิญชวนน้องที่เป็นแบบ crybaby น้องธีมแบบธีมป่าธีมสำรวจทั้งหลายแหล่นะคะ มานั่งด้วยกันณจุดนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ผักจะมา unbox น้องคนนี้ น้อง dimoo นะคะ แต่เป็น collection Jurassic World ทุกคน คือจะว่าไปน้องเขาอ่ะไม่ได้เป็น collection ใหม่นะ ก็มีมาสักพักแล้ว แต่ว่าน้องเขาดูแบบน่ารักดี แล้วผักจะมีตัวหนึ่งที่อยากได้ในนี้นะ อยู่นะคะทุกคนก็คือแบบเลยอยากลุ้นมาสักหนึ่งน้อง ว่าจะได้คนนั้นไหม แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวอื่นก็น่ารักเหมือนกันแหละ
จริงเปล่า
ซึ่งในน้องใน collection ของ dimoo Jurassic World นะคะทุกคนก็จะมีกันอยู่ 12 คนด้วยกัน แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับยุค jurassic ไดโนเสาร์ใดๆการสำรวจใดๆ จะมีไข่ไดโนเสาร์เนอะแล้วก็จะมีเป็นแบบเนี่ยเป็นนักสำรวจ บางตัวก็จะอยู่กับไดโนเสาร์ด้วย น้องไดโนเสาร์อ่ะน่ารักทุกตัวเลยทุกคน ซึ่งเขาจะอยู่ข้างๆ dimoo เนอะแล้วก็จะมีหนึ่งคนที่จะเป็น secret นะคะ อยู่ตรงนี้เลย
นี่มาดูน้องๆธีม Jurassic World กันทุกคน น้องๆนะคะ ก็จะเป็นน้องที่อยู่ใน Jurassic World นะทุกคน แต่ละคนน่ะก็จะทำหน้าที่แตกต่างกัน แล้วก็มีน้องไดโนเสาร์แตกต่างกันด้วยนะคะ อย่างก็จะมีเป็น Jurassic Guide นะคะ น้องผมสีฟ้าที่ถือธงอยู่ทุกคน อันนี้เขาก็จะเป็นไกด์ที่นำทัวร์ใน Jurassic World นะคะ แล้วก็จะมี Growth Recorder เนาะ น้องคนขวาสุดนะคะ ที่มีน้องไดโนเสาร์สีชมพู เขาน่าจะเป็นคนที่คอยบันทึกการเจริญเติบโตของไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเทรนเนอร์ก็มีทุกคน มีเทรนเนอร์ มีคนให้อาหาร feeder เนาะ มีนักสำรวจนักวิจัยไดโนเสาร์ก็มีทุกคน แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะ กลมๆ ทุกคนเห็นไหม เขาคือ spherical tour bus นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับที่เราเคยดูในหนัง Jurassic World เลยทุกคน ที่เขาจะเป็นกลมๆเนาะ แล้วก็ขับเคลื่อนไปชมทัวร์ใน Jurassic World นะคะ อันเนี้ยน่ารักมากๆเลย น้องคนอื่นๆนะทุกคนก็คือจะทำกิจกรรมร่วมกับไดโนเสาร์อยู่อย่างเช่น ไปเกาะไดโนเสาร์เนาะ แล้วก็จะมีเป็นน้องที่เขาเป็น knight อ่ะ ก็คือเหมือนกับเป็นนักดาบนักสู้นะ น้องขี่ไดโนเสาร์อยู่ทุกคนน่ารักดี แล้วก็จะมีน้องที่เป็นไข่ไดโนเสาร์ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์กำลังอยู่ในไข่ แล้วก็ให้เห็นการเจริญเติบโตใด ๆนะคะ รวมถึงมีน้องไดโนเสาร์สีชมพูด้วยทุกคน น้องคนนั้นก็คือ The Birth of a Baby Dinosaur ทุกคน เหมือนไดโนเสาร์เพิ่งเกิดใหม่นั่นเอง ส่วนน้องอีก2คนนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่คอยตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยใน Jurassic World นะคะ น้องคนแรกคือน้อง Paraglider ทุกคน เขาจะถือเหมือนกับว่าร่มชูชีพอะที่เป็น paraglider ล่อนลอยไปใน Jurassic World เลยนะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อย แล้วก็อีกคนนึง เขาจะเป็น Sightseeing Bus นะคะ น้องคนล่างสุดที่ขับรถอยู่ทุกคนเห็นไหม คนนั้นนะคะ น่าจะเป็นพระเอกในเรื่อง Jurassic World แน่เลยทุกคน ขับรถเหมือนกันเลย น้องๆ 12 คนน่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นั้นยังจะมีน้อง Secret ที่เราได้พูดเอาไว้เบื้องต้นแล้วทุกคน น้องชื่อ OO นะ OW OW นะคะ 2 คำซ้ำกันนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นน้อง Secret ที่เป็นน้องไดโนเสาร์สีเขียวนั่นเอง น้องน่าจะคำรามได้อย่างดุดันแน่นอน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผักจะได้น้องคนไหนในกล่องนี้นะคะ แล้วก็จะได้น้องที่เล็งเอาไว้หรือเปล่าทุกคน เริ่มกันเลยไหม เริ่มกันเลยดีกว่า นักสำรวจจะออกสำรวจแล้วว่าในกล่องนี้จะเป็นใคร ทะเดน ทะเดน เวลาเปิดกล่องสุ่มมันก็แบบมีความสุขทุกคนเพื่อจะลุ้นว่าข้างในอ่ะคือใคร จริงๆแบบได้ตัวที่เราอยากได้ไม่อยากได้มันก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่ารู้สึกแบบสนุกเดียวที่ได้ลุ้นอะ ซิน ลองจับก่อน วิ อันเนี้ยไม่น่าใช่น้องที่เล็งไว้หรือเปล่า เพราะว่าน้องเขาดูแบบ เอ๊ะ ไม่น่าใช่ เพราะว่าน้องที่ผักอยากได้ทุกคน คือชื่อน้องว่า Dinosaur Egg Researcher นะคะ คือตัวสุดท้ายของข้างหลังกล่องอะ่ะ คือเขาจะเป็นแบบนักวิจัยไข่ไดโนเสาร์ประมาณนั้น แล้วก็นั่งอยู่ แต่ว่าน้องคนนี้เขายืนทุกคน เขายืนอยู่อะ ยืนอยู่แล้วก็หัว เอ๊ะ ใช่ ยืนอยู่แล้วก็หัวเขามีความแบบใส่หมวกหรืออะไรก็ไม่รู้แบนๆ เดี๋ยวขอดูก่อน ผักว่าต้องเป็นคนนี้แน่เลยอะ น่าจะเป็น
Pterosaur paraglider.
Pterosaur Paraglider ทุกคน จะอ่านยากนิดนึง แต่ว่าไปสืบค้นมาแล้วเมื่อกี้ว่ามันอ่านว่าอะไรทุกคน Pterosaur Paraglider คือน้องเขาจะเป็นเหมือนแบบ เป็นเด็กผู้ชายแล้วก็ตัวน้องไดโนเสาร์อ่ะเขาจะอยู่ข้างบนอ่ะเหมือนเป็นนกอ่ะ แล้วก็เป็นแบนที่เราเห็นอ่ะน่าจะแบบมีอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ข้างๆอ่ะมันน่าจะเอาไว้เสียบข้างบน ที่จะเป็นลำตัวของน้องไดโนเสาร์คิดว่าใช่ Pterosaur Paraglider แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าคืออะไร ให้หายข้องใจ นี่ อ๋อแต่แดน ใช่ ถูกต้อง Pterosaur Paraglider จริงๆ ทุกคน อุ๊ย คืออันนี้เขา อุ๊ย เขาดูเท่อะ เขาดูเท่มาก เท่เลย น้องชาย เท่อะไรขนาดนี้ โอ้ มีอ c เซสซอรี่มาให้ด้วย นี่ Pterosaur ทุกคน เขาจะเป็นแบบไดโนเสาร์ที่มีปีก น่ารักเหมือนโปเกมอนเลย เดี๋ยวแกะให้ดูนะ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้กันก่อน น้อง dimoo อ่ะเขาก็จะเป็นน้อง dimoo ที่แบบใส่ชุดเหมือนจะเขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ยกระโดดร่ม ป้องกัน safety อย่างดีเลยมีทุกอย่างรัดกุมมาก เหมือนจริงทุกคนคือ detail เขาใช่มาก แล้วก็ถืออันเนี้ยด้ามร่มชูชีพตรงนี้ข้างบน และตัวร่มชูชีพตรงนี้ข้างบนทุกคนมันเขียนว่าไดโนเสาร์ด้วยนะคะ เป็นสีแดงกับสีขาวสลับกัน น่ารักมากเลยอะ่ะ แล้วน้อง dimoo ผมเขาตรงนี้เป็นรอยยิ้มด้วยทุกคนมีหน้ายิ้มรอยยิ้มด้วยนะ แล้วก็ยืนได้ด้วย ยืนไม่ได้ด้วยตัวเองทุกคนวุบล้มนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาตัวช่วยน้องออกมา ก็คือ accessory 2 ชิ้นนี้ ชิ้นแรกก็คือฐานเขาทุกคนฐานเขาจะน่ารักมาก จะไม่ใช่ฐานเรียบๆนะ เพราะว่าน้องเขามีความกระโดดร่มลอยออกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นก้อนเมฆทุกคนด้านล่างเขียน Pop Mart แล้วเอาน้องยืนก่อนอันดับแรก น้องยืนอย่างไร ทุกคน น้องยืนอย่างไรรอก่อน แต่น้องยืนได้ แต่เราไม่รู้ว่าน้องยืนอย่างไรทุกคน มันมีที่ให้เสียบ หรือมันมีอุปกรณ์ อ๋อ นี่
ปะโถ
โธ่ด้วยความที่มันใสเราเลยมองไม่เห็นทุกคน ก็คือตัวนี้อุปกรณ์ที่ต้องเสียบกับตัวน้องก่อน นี่ด้านหลังน้องเขาจะมีจุมุกอยู่อันนึงที่เราเสียบเข้าไปได้ และตัวเนี้ยพอเราเสียบไปกับข้างหลังน้องใช่ไหมตรงเข็มขัดอ่ะเขาตรงเนี้ยจะสามารถที่จะแบบปรับระดับได้ด้วยนะคนมันเจ๋งมากดูดิ เนี่ย แล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยเสียบลงบนก้อนเมฆได้แล้วทุกคนดู คือเราอยากจะให้น้องเหินอากาศยังไงก็ได้หมดเนี่ย น้องจะให้น้องนอนเหินอากาศ แต่ว่าก็ต้องระวังมันจะไม่อยู่เอา เหินอากาศลักษณะไหนได้ แบบ 180 องศา หรือจากแค่นี้พอ เอ็นเอ็นนิดนึง 45 องศาแบบวู้ฉันจะล้นแล้วจ้า หรือจะแบบตั้งๆแบบนี้ก็ได้ทุกคน ถ้าตั้งๆก็หันเข้าฝั่งนี้หน่อย ให้ยืนบนก้อนเมฆได้แบบนี้ ตาแดน น่ารักมาก มันคือ detail ที่แบบทำให้น้องคนนี้น่ารักมากทุกคนดูดิ มีความแบบเท่เท่เท่ดี เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะให้น้องยืนตรงนี้ก่อนละกัน ยืนบนก้อนเมฆไปก่อนแบบ basic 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 เนาะ เราก็จะมีน้องคนนี้ คนนี้ก็คือ เทอโรซอลทุกคน นี่ไง เขาจะเป็นน้องที่เหมือนโปเกมอนมากที่ผักบอก คือจะเป็นแบบไดโนเสาร์มีปีก แล้วก็สีเหลือง ตัวจ้อยหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีแบบมีปากกระจุกออกมา เหมือนลูกเป็ดฟุกออกมา แล้วก็ตาสีดำสองข้างนะคะ แล้วน้องเขาก็จะแบบทำท่ากำลังบินอยู่ แล้วใดๆคือ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน เดี๋ยวนะ เฮ้ย เขามีความแบบมีแม่เหล็กทุกคนข้างในอ่ะ คือน้องเขาไม่มีตัวเสียบปลั๊กไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าเนี่ยพอผักวางแบบเนี้ย เขาดูติดเลยทุกคนจะเห็นแบบเนี่ยดู เนี่ย คือติดเลยทุกคนติดแล้วคือไม่หลุดจากหัวน้องด้วย ดูสิ อย่างเงี้ย คือเขามีความแม่เหล็กทุกคน น่ารักมากดูดิ อุ๊ย เอ้ยอันนี้เลิศนะ คือไม่ต้องมีตัวเสียบเป็นตัวจุ๊บเนอะ เพียงแต่ว่าแบบบินมาเกาะได้เลยอย่างเงี้ย อุ๊ยทำไมน่ารักจัง ดีดีดีน่ารัก ทุกคน อุ๊ยเจ๋งอะชอบชอบชอบ มีความน่ารักมาก dimoo อันนี้ นี่นะคะน้องน่ารักมากทุกคน ดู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  นี่น่ารักมาก เทอโรซอร์พาราไกลเดอร์นะคะ นี่ บินมาเกาะสักหน่อย ติดได้อย่างดี เอ็นก็ไม่หลุดนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับการ unbox น้อง dimoo Jurassic World ทุกคน น่ารักกว่าที่คาดเอาไว้จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้ แต่คือ detail เขาดีอะน้องดูไม่ได้แบบมีความลูกเล่นเยอะมาก ถ้าดูจากหน้ากล่อง แต่พอเปิดขึ้นมาของจริงอะเฮ้ยคือลูกเล่นคือเยอะมากจริงๆทุกคนเนาะ แล้วก็อันนี้คือการ์ดของน้องเขาก็ยังน่ารักเป็นรูปไข่ไดโนเสาร์ แล้วก็จะเป็นรูปของน้องเขาเลย Pterosaur Paraglider แบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยทุกคน เย้ ยังไงสำหรับวันนี้ผักก็ต้องขอบคุณนะคะ ผักแล้วก็น้องๆทุกคนน้อง Pterosaur Paraglider เนี่ย น้อง dimoo เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ ยังไงเหมือนเดิม เช่นเดิมเลยขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจดีๆนะคะ ทั้งการวิว ทั้งกดไลค์ กด Subscribe ต่างๆ ให้ผักนะคะ ขอบคุณมากเลยจริงๆนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ มาดูค่ะว่าผักจะ unbox น้องคนไหนหรือว่าพาไปกินเที่ยวอะไรนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม บ๊ายบาย